เรามีภารกิจที่จะไป
บ้านก็ซ่อมอยู่ น้ำรั่วนะคะ น้ำซึมฉ่ำเลย
ขอจังหวะแบบมองหน้ากันแบบ in love ดิหนึ่งสองสาม เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจที่จะไป เปลี่ยนยางรถนี่เสื้อใหม่บัตเตอร์เบย์น่ารักนี้ วันนี้ก็มีช่างเข้ามาทำบ้านด้วยไป ถ่ายอย่าง ถ่ายอย่าง ไป กูเริ่มไม่มั่นใจ ไม่มีกล้องหลังด้วยนี่หว่า
กล้องหลังอะไร
รถแม่งไม่มีกล้องหลัง ยางแบนหมดเออแต่มันไม่ค่อยเป็นไรหรอกมั้ง หรือเปล่าต้องไม่ค่อยขับปะ
น่าจะ
เปลี่ยนแม็กให้โน้ตเลย ร้านนี้มีแม็กขาย มาเปลี่ยนยาง
อ๋อเนี่ยเหรอ
วันหยุดที่แปลว่า
ไม่ได้อยู่
<laughs>
แต่ชอบเสื้อว่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเปลี่ยนล้อแล้วจะเป็น
เอาอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ
ช่อง
ช่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบละ
Khaning Channel นะ
อ่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน เอ่อ ร้านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช้ เจริญการยาง
ใช่
ใช้
ใช้ วันนี้เรากะว่าจะมาเปลี่ยนยางนะคะ แต่เราได้ทำไปถึงสี่อย่าง ก็จะมียาง มีแม็ก อ่า แล้วก็มีกองอะไรนะ
ที่กองอา อากาศอะที่กองแอร์อะ
อ่า แล้วก็เป็นวงกลมอะไรนะ กันทราย
แหวน
ก็คือรถเราไม่มีอะไรเลย พังแบบพัง
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะต่อจากนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นคนขับเอง
<laughs> เย้
เราจะเป็นเด็กแซดวัยรุ่นชลบุรี
อ่า เป็นแม่น้องออนิวคนใหม่
อย่า
ไม่ใช่ออนิวดิ แม่น้องเชฟ
รวมเธอแล้วด้วย
เนี่ยแล้วหนูบอกสองหมื่นไม่ถึงหรอก
ไม่ตอนแรกใครใครตอนแรกไม่ได้จะเปลี่ยนแม็กก็ว่าจะไม่ถึงสองหมื่นหรอกเปลี่ยนนู่นเป็นนี่ไปหลายอย่างแล้วแต่แต่น่าจะไม่ถึงสองหมื่นหรอก
แต่ก็เกินไปแล้วตอนนี้ เกิน
เกิน เกินไปเยอะด้วยไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ขอให้น้องใช้นานๆแล้วก็เราก็จะช่วยใช้ด้วย
อยู่บ้านเราก็จะใช้แค่นั้นแหละ
วันหยุดนะแทนที่เราจะได้อยู่บ้านนะ
บ้านก็ซ่อมอยู่ น้ำรั่วนะคะ น้ำซึมฉ่ำเลย
ชีวิตเป็นไง
ก็ดี ซ่อมห้องน้ำนี่ค่ะ มีเยอะ
แล้วห้องน้ำเป็นไร
ห้องน้ำเน่าค่ะ หยอกเด้อหยอก
ห้องน้ำอ่ะมันมีกลิ่นเพราะว่าอีที่ฝาครอบท่ออ่ะมันไม่ได้กันกลิ่นเว้ยกลิ่นมันก็เลยตีขึ้นเว้ยตีขึ้นจมูกห้องเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะห้องน้องอ่ะแบบกลิ่น <laughs> รับไม่ได้ต้องทำใหม่เดินผ่านทีปวดเฮดเลย
เอ้ยคอยละปวดเหตุกลุ่มฮอต
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนกรองเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตอนนี้ซื้อที่ซื้อน็อตให้มันอีกแล้วนะ
น็อตใหม่เลยเหรอ
อืมไหนๆซื้อล้อใหม่ละน็อตมันจะดูเก่ามันก็จะดูแบบไม่สวย
อืม ซื้อใหม่ซื้อใหม่
บอกมันด้วยนะเงินเดือนอ่ะยกให้พี่เถอะถ้ามึงจะไม่ดูแลรถขนาดนี้ไม่ไหวแล้วเงินเดือนยกให้กูเถอะไอ้หนูถ้ามึงดูคลิปนี้แต่กูว่ามึงไม่ดูมึงเป็นน้องที่แบบไม่เคย support กูเลยเดี๋ยวบล็อกมึงบล็อกตังค์ด้วยยึดกุญแจรถ
ยึดหมด
เออใช่ ฝนต้องทำไงกับมัน
ทำใจเหมือนกันพี่พอ
ไป รอรถเสร็จเดี๋ยวให้น้องถ่าย
It's a bounce. It's a bop. It's a slap. It's a knock.
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปเปลี่ยนกระจกดูกระจก
อ่ะดูกระจกของเรา มัน
โอ้โห เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เหมือนจะไม่เห็นนะ แต่ก็คือแตกราวไปจนถึงตรงนู้นนะคะ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ มันแตกแบบอย่างนี้เลย
เราไม่รู้จักร้านไม่รู้จัก location ด้วยเขาบอกแค่ว่าตรงโค้ง
ใช่
ร้านอยู่ตรงโค้ง
โค้งไหนเดี๋ยวเราพากันดูนะคะ
ร้านที่มีหลังคาสีอะไรคะไม่ใช่ อ๋อใช่ไหมเสื้อสีแดงหรือเปล่าคะอ๋อโอเคค่ะค่ะ
นะ อ๋อ
นี่คือการบอก location ใหม่นะทุกคน
<laughs> ไม่ส่งไม่อะไรมาด้วยนะ
มาเราจะมาเปลี่ยน กระจก
อ่ะฟิล์มกระจกไม่ใช่เป็นกระจกอะไรคะ
กระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสงมาจ้า
อ่า ถึงแล้วนะคะนี่ร้านที่เราตามหากันมานาน
นี่บอกชี้เลย เออเห็นยัง เห็นนี่เนี่ยรอยแตกเนี่ย
ยาวไปจนถึงนู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกการ์ตูน
ต้องเห็นแล้วปะดูรถดิ อี โคตรสกปรกอะ ล้อสวยปะ
นี่อันนี้เป็นล้อใหม่
เนี่ยเปลี่ยนอันนี้มาใหม่ด้วย
เปลี่ยนน็อตนะคะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
แล้วก็เปลี่ยนแหวน แหวนอันนี้
นี่แหวนสีน้ำเงินสวย
นี่ก็ลูกอมฟรีหรือเปล่าคะ
นี่นะคะเรามา
มัน
มีลูกอมให้กิน
อ่าอันนี้คือร้านอะไรคะ
ร้านทำกระจกค่ะกระจกรถ
ร้านชื่อเฮียอะไรนะ
เนี่ยอะไรวะ
location เป็นไง
เธอแค่จะเลิศมากกันโทรบอก ตรงนี้นะลูกนะสถานีอ่ะเลย
เอาแล้วไงเขาบอกว่ากินน้ำเองเปิดน้ำกินเองเลยนะลูก
อ่าเปิดน้ำในตู้เย็นกินได้เลยบริการตัวเองนะคะร้านนี้
โอ้โห
ดีมาก
น้ำส้มว่ะจำน้ำส้มน้ำส้มส้มหยิบพี่อันนึงมา
ร้านนี้จริง เอาน้ำส้มเหรอ
ใช่
มีหลอดด้วยนะคะ
หลอดบริการตัวเองนะจ๊ะแล้วก็บริการลูกอมตัวเองเลยเราจะนั่งไหนดี
พี่เซียนพาไหม
เออว่ะอุ้ยทำไมพระเยอะขนาดนี้
เซียนพาบอ่
ใช เขาอาจจะเป็นเซียนพระก็ได้
<laughs> ทรงได้อยู่นะพี่
อืม จริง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 ชีวิตฉันขอนับตังค์ก่อนเพราะว่าหมดไปหลายบาท
นี่นะคะเรามาแอบดูเขาทำที่เรายืนดูข้างนอกเขาบอกว่าให้เข้ามาข้างในประมาณสองสามรอบ
มันจะมีตอนที่เขาดึงกระจกออกอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันต้องรอไปกัน
โอ้มาแล้ว
นี่ไงแผ่นใหม่ของเราจึงมาก
รถใครใช้
หรือพี่โน้ต <laughs> ใช่
อ่า
แตกยับเยินมาก
ไม่แต่ก่อนหน้านี้มันก็แตกอยู่แล้วไง <laughs> เนี่ยเขาก็ของเราไปทำลาย
เฮ้ยเอาอีแผ่นป้ายนั้นไปด้วยดีเลย
อันไหน
ทูโล้นเลยกระจกเอ้ยหรือว่าเราจะขี่อย่างนี้
เออรับลมเย็นๆ
ถ้าถึงพรุ่งนี้เช้าเลยใช้ใช้ปกติเลย
นี่นะคะเราติดฟิล์มใหม่ค่ะตอนนี้จะเป็นฟิล์มหกสิบขนาดหกสิบนะยังมืดขนาดนี้
หมดแคปอะ
เขาถามว่าเปลี่ยนอะไรไหม
ลูกคือคือลูกยางมันไม่มีแล้วอ่ะ
อ่าพี่เขาติดให้ด้วย
คู่ห้าร้อยบาทเปลี่ยนเถอะ
พี่เขาน่ารักมากเลยติดให้ด้วยเหมือนได้รถใหม่เลยตอนเนี้ยขอบคุณนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ทำจุกกระจึกนึงเพิ่มอีกนิดหน่อยเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว
เออนี่
อ่าอันนี้จะเป็น อันเก่าของเราแล้วเราจะให้ดูอันใหม่
แน่นปึ๊ก
ก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวนี้สองข้าง ก็คืออะไร
เห็นหน้าเราเลยอะเพราะมันดำมาก
ก็โอเคทุกอย่างแล้วเหลือล้างเราจะไปเข้าอู่ล้างรถกัน
อ่ะ ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไป กินข้าวกัน อันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านโคกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอะไรกินกัน โอ้ลมเย็นมาก อ๋อลืมบอกว่าเราเอาเปลี่ยนมาขับคันนี้ ให้น้องขับคันนี้อันเดอร์รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ล้อใหม่
เฉยๆอะ
นี่ผู้นำกองทัพอาหาร
นี่นะคะเป็นร้านนี้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นเลื่อนเลย เอื้อ
ช้าด้วยมันเลื่อนก่อนด้วยให้ดึง
กดลิฟต์
ขนาดมันเสีย
ได้
เรากำลังเดินทางขึ้นไป
เดี๋ยวหนีบมือนะ
หยิบอะไรใช่
นะคะ และเราเป็นคนชอบบรรยากาศนะเราจะไม่นั่งในแอร์เด็ดขาดเราจะไปนั่งในไฟ เดินแบบนี้เป็นตากล้องได้ไหมเนี่ยพี่ถึงกล้องสั่นใช่
มันมีการสะเทือน
อ๋อกันสะเทือนเหรอนี่นะคะที่นั่งของเราคล้ายลูกระนาดเลย
โน้ตเดี๋ยวเอา
ระนาดที่มันเป็นดนตรีไง จะให้ดูบรรยากาศนะคะติดทะเลเลยทุกคน
ขอจังหวะแบบมองหน้ากันแบบ in love ดิหนึ่งสองสาม in love ดิอย่าขำดิ
ดูทำหน้าดีใครจะไม่ขำ
หนึ่งสองสามเอา อย่าขำดิ มันจึ้ง
ไม่ไฟมันตั้งอยู่นี่
ไม่ใช่ทางเนี้ยมันมืดไงแล้วไฟมันก็เลยดูแบบไปทางนี้แต่ทางเนี้ยข้างหลังมันก็ยังมีไฟอีก
ไม่ถ้าอย่างถ้าอย่างเงี้ยไฟมันส่องเข้านี่ ตรงนี้จะสว่างกว่า
ใครบอกไฟมันตั้งตรงกลาง
ก็ไฟมันตั้งตรงกลางแต่ข้างหลังมันก็สว่าง
ก็เข้าใจไงก็ถึงพูดว่าข้างหลังพี่นิ้งมันมืดไง
กูสงสารมึงจริงๆ
นี่นะคะอาหารของเราก็มาแล้วนะ
นี่
นี่นะคะ
อาชีพต่อไปเป็นอะไร
เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
ตั้งชื่อช่องว่าอะไร
ก็จะมี ฝนบาร์เบอร์
ฝนบาร์เบอร์เป็นร้านตัดผมเฉยเลยฝนบาร์เบอร์
จำชื่อช่องพี่ได้ยัง
ฮะ
เอ้ยนี่แต่เท่สุดหรือว่ารองเท้าแตะ
Khaning Channel
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ช้างดาว
นะช้างดาว
ฝนทำอะไร
นี่เราใส่ช้างดาวมาได้เกิบ
ฝนแต่งตัวดีๆนะฝนจะแต่งตัวแบบนี้
ยูยูยูเตอร์เอ้ยยูทูบเบอร์สายบ้านๆ
อ่าแม่น
บ้านอะไรบ้านไหนบ้านไหน
คนบ้านใช้
บ้านบ้านนอกนี่นะคะก็จะเป็นกุ้งอบพริกเกลือของเราแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นต้มยำกุ้ง
ใช่เหรอ
กุ้ง
ไฟแบบลุกๆเลย
กุ้งอบพริกเกลือ
ไม่ใช่
มั่วเมนูไว้ทั่วเลย กุ้ง
โอ้ยกันรีวิวไปแล้วจังเทือดอกอันนี้แล้วก็จะมีอันนี้นะคะเป็นทะเลน้ำดำ
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งด้วยเมนูเนี้ยทะเลน้ำดำ
ไม่ใช่
อ่า
อ่า
อันนี้ก็แจ้งแจ้งมากนะคะเป็นปลาสลิด บางบอ
เกลียดวะ ปลาสลิดบางบ่อเฉย
เดี๋ยวจะให้พี่นิ้ง เดี๋ยวจะให้ชิม
นี่นะ อืม ทำทำไมอ่ะ
เอาชิมไงรีวิวอาหาร
โอเคโอเค
โอ้ยตากล้องโอ้ย ซูมมันเห็นขี้ฟันเร็ว
เวลา เวลารีวิวของดี เป็นไงคะ
ร้อน
หรอ
อืม
อันนี้กินเหมือนหิวนะคะทุกคนไม่ได้รีวิว
อร่อย
ไม่ได้รีวิวแล้ว
ไฟลุกไฟลุก
นี่
อืม ร้อน ร้อนมาก
ไปร้อนได้ไงคะไฟลุกขนาดนี้ทุกคนดู
แต่พอกินแต่พอพอพูดปุ๊บอร่อย
อร่อยอร่อย
อ่าอร่อยนะคะ
จะร้อนจะร้อน
ก็ถือว่าผ่านทุกอย่างการใช้มือเป็นการที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นมา
เออ
หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้พิสูจน์มาแล้วจากจากเราเอง
วันนี้เสียตังค่ารถไม่พอมาเสียตังค่าอาหารต่ออีก
อืม เป็นไงบ้างคะไหน
อ๋อโอ้ย
ใครละประเทศกลุ่มภาค เราจะไปถ่ายรูปรถกันอ่ะเพราะเราทำรถมาใหม่ แต่รถเราไม่เงาแบบนี้เลยวะ เพราะล้างไม่ได้นะเพิ่งติดฟิล์มมาเน่ามาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปไปใส่เพลงอันนี้ฝากโอมไว้เลยเพลงอะไรนะโตเกียวดีตืดตืดตืด
ตืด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 
โอเคไป
หมึกแห้งสี่ตัวร้อยจ้า
ได้
เอาสี่ตัวก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะ
ได้
ยำปูม้าก็มีนะจ๊ะ
ปูม้านี่หน้าตาเป็นไง
หน้าตามันเหมือนเหมือนปู
หนูดูหนู
รอเล่น
<laughs>
รอเล่น
ป้าเขานึกหนูพูดจริง
พูดเล่นพูดเล่น
เหมือนปูนาขาเกอ่ะ
เอาละลุงมุกเยอะกว่าหนูแล้วใช่ไหม
เออเอาละ
หนวดไม่บด
ปูนาขาเกตัวใหญ่แต่ไม่มี มาไกลต้องให้ตัวใหญ่ๆไว้
ไก่
รู้ได้ไงหนูมาไกล
ไก่ที่ไหนน่ารักงี้
มาจากนู่นลพบุรีอ่ะ
มั่วลพบุรี
มั่ว
น้องมั่วเนอะ
ฮะ
ที่ไหนลูก
หนูไกลกว่านั้น
ไก่การ
นครสวรรค์
อุ้ย
ไกลกว่านครสวรรค์อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เพชรบุรี
อุ้ยเลยไปไกลเลยทีนี้ออก
ไม่ใช่กำแพงเพชร
เออกำแพงเพชรพูดผิด
เลยเลยอยู่ดีครับ
เลย
อะไรวะ
นั้นจังหวัดเลย
เอาเอา
เราตอนนี้เรามาเล่นเกมทายจังหวัดกันแล้วนะคะทุกคน
ระหว่างระหว่างนครเอ้ยนครสวรรค์กับ
ใจ
พิษณุโลก
เธอฉันไปไม่เป็นละ
ไม่ไปไม่ไปพิษณุโลก
ไม่ไปพิษโลก
เอาไปส่ง
ยังไม่ถึง
นครสวรรค์ก็ไม่ไป เพราะมันต้องไปต้องค้างคืนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ค้างปากน้ำโพ สักคืนไม่ไปดิ
ค้างปากน้ำโพ สัก
สรุปสรุปผมอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดเลยจังหวัดเลย
เออ ป้าชักงงแล้วเนี่ย
อยู่
ไม่ใช่
อยู่ระหว่างนครสวรรค์กับพิษณุโลก
เออ
ไม่แฟนแฟนแฟนคนแรกเองอยู่ที่ไหน
อ้าว
แฟนคนแรกอ่ะ เอาเอาคนเอาคนแรกเอาคนแรกเลย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ลุงเริ่มหาเรื่องปวดหัวให้หนูแล้วไงบอกดิ
ควักปืนเลยควักปืนควักปืน
อ่าหนูปั๊บ
เฮ้ย
ครับ
มีอุปกรณ์ลับนะคะ
ไม่ต้องใส่ถุงกันนะลูก
ไม่ต้องใส่ครับ
นี่
อ่า
เป็นขัดลองจ้องด้วย
เองต้องร้องเพลงนี้หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาหยีไปแล้ว
เธอ ปืนกับพ่อไปแล้ว ลุงก็รอ
ปลาหมึกปิว
รอยำอยู่
ไปแล้วนะเดี๋ยวดูกลับมาใหม่เว้ย
อ้าว จังหวัดอะไร
ฮะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรยังไม่บอกอ่างทอง
โอ้ย
พิจิตร
พิจิตร
พิจิตรไปไป
นี่พวกเดียวกับจระเข้
เสือนอนกินในสวรรค์เนี่ย
พิจิตร
นะ
ใช
ชาละวันเนี่ยบ้านเดียวกับชาละวันใช่ไหม
่
ใช่ครับ
วิธีการป้อนที่แท้จริงนู้น
มารีวิว
สอนสาธิต อืม
อ่ะอีกเราบอก
อร่อยบอ
อื
อืมแซ่บมาก
ม
งั้นเอาอีก
ทำไมมันหวานล่ะ
เอาอีกเอาอีกหน่อยครับ
เฮ้ยหวานอีก
เธอกินน้อยแท้ ดูเอาอันให้หนูอันกระตึ้งเดียวดูกินเอง เว้ย
เหนื่อยวะ
อืม
เฮ้ยรู้ไหมว่าประสบการณ์กินอันเนี้ยที่เวียดนามเป็นไง
ทำไมมันเหนียวเกิน
มันเนี้ย อันนั้นมันคือขาใช่ปะ อันนั้นมันคือดึงแบบยืดอ่ะ ปลาหมึกหวานเจี๊ยบ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม เธอต้องตอบแบบไอ้นั่นดิ นะนะ เธอรักเขาไหม
อ๋อ
กูมาทำอะไรตรงนี้ ไปดีกว่า ปิดคลิปไปนอนพูด
ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ปิดคลิปปิดคลิป
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
Except for that first night, the two kids under that moonlight.